ไปไหนวะ
เอา
เข้าไปเลี้ยวไปฝั่งนู้นนะ
ไบร์ท ที่โปะฟังมวลแต่ตรงที่บูมลีกีตาร์
อะไรนะ
ฟังมวลแต่ตรงที่บูมลีกีตาร์ชอบตรงนั้น
เออ
ดีนะ
อันนี้ไม่ใช่ทางเข้า ทางโน้นทางโน้น
ดีนะที่ผอมเนี่ยออกได้ พี่ไก่ออกได้ป่ะ
คนแล้วมั้งหา
แหม
จอดรถตรงไหนล่ะ
ทางเข้าอ่ะไหนดูทางเข้าเออฝั่งนู้น
เฮ้ยจะแต้มบัตรตรงไหนเหรอไปไม่รู้ มีนี่ไงไบร์ทสแตมป์มาแล้วแต่ไบร์ทไม่รู้ว่าตรงไหนใช่ไหม ต้องมีบัตรอะไรป่ะไบร์ทไม่รู้นะ
โอ้ เหนื่อยวะ
เอ๊ะนึกว่าเก่งเหนื่อยอยู่กันเหรอ3.5 โล
พี่ตีไงพี่ตีพักเหนื่อยเลย
เหรอ
ถ้าวิ่งแล้วเดินอ่ะ
แล้วพี่ตีฟิตป่ะเขาเหนื่อยป่ะ
ต้องวิ่งก็
วิ่งเรื่อย
พอเดินเดินเดียวจบเลย
น้ำด้วย
เพราะพี่ตามกันกับเอิร์ธอยู่
รถมารถมา
ถอดรองเท้า
ขับไม่ได้
อ๋อถ้าใส่รองเท้าขับไม่ได้เหรอ
เอาวิ่งไปล้างไว้ใส่ละ
มีแต่ในรถไหมอ่ะ
เออเลื่อนไปแล้ว
แล้วก็ถ่ายไม่ได้
ออกใช่ไหม
ใช่ไหม
ตัด
ไม่หาลงวิ่ง